และตอนนี้นะครับเราก็มาถึงสถานีรถไฟหาดใหญ่แล้วครับ เรากำลังไป ในที่ไปเช้ากับเย็นครับผม ไปไหน ไปพัทลุง ไปดูครับว่าไปทำอะไรครับ นี่ ตื่นตั้งแต่ตี 4:30นู่น และทริปนี้ครับผมจะใช้ iPhone ถ่ายทั้งทริปเลยครับผม iPhone 15 Pro Max ถ่ายด้วย ProRes ครับผม นี่ ตอนนี้กล้องหน้าครับ ไม่รู้ว่ากล้องหน้ากล้องหลังมันต่างกันเยอะเปล่า ผมจะบอกว่านะครับ ต้องซื้อตั๋ว100 บาทขึ้นไปนะถึงจะสแกนจ่ายได้ครับ ตอนนี้เมื่อกี้36 บาทก็ต้องเราเงินสด และนี่ครับเราก็จะไปพัทลุงด้วยเงิน500 บาท ดูซิมันจะพอหรือเปล่า เมื่อกี้ค่าตั๋ว36 บาทแล้วเนี่ย เราจะใช้แต่เงินสดครับทริปนี้ 36 บาท กับเงินที่เหลือ นี่เดี๋ยวจะขึ้นคันนี้ครับ ข้างหลังเนี่ย นี่แล้วก็กำลังเดินไปขึ้นรถไฟครับผม นี่เราก็ขึ้นมาอยู่ในกระบวนโบกี้นะครับ รถออก6:30ตอนนี้ก็ 6:20ตอนนี้วันนี้อากาศอบอ้าวมาก นี่เราจะไปพัทลุง ใส่กางเกงมาครับด้วยดิโอ้ จะบอกว่ามาคนเดียวก็ไม่ใช่เนาะเมื่อกี้คนถ่ายให้เรา นี่ ปรับ นี่แล้วมันก็จะมีโบกี้แบบนี้ด้วยครับ นี่ครับ หันหน้า เจอกันอารมณ์เหมือนนั่งรถไฟฟ้า BTS นี่ แล้วเราก็ มาถึงพัทลุงแล้วครับ ตอนนี้ก็ 9:15 2 ชั่วโมงครึ่งได้2 ชั่วโมงครึ่ง ประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งครับถึงพัทลุงแล้ว แล้วตอนนี้เราก็กำลังไปหาร้านข้าวครับร้านข้าว ตอนนี้เราก็เจอร้านข้าวแล้วครับ นี่เดินออกมาจากสถานีตรงมาเลี้ยวขวา นี่มัน เมื่อกี้ก็กินข้าวไปแล้วนะครับเมื่อกี้กินข้าวไปแล้ว160 บาท นี่ดูที่500เราจะเหลือพอเปล่า ก็แนะนำให้นั่งวินไปวินก็วิน แบบไม่ตกเรือ นี่เราก็มาถึงตีนเขาแล้วครับ เมื่อกี้เรานั่งวินมา2 คน 50 บาท ซึ่ง ที่นี่ดีให้ซ้อนสามได้ แล้วก็ทางขึ้นนะครับ มันมีซ้ายขวา ขวาขึ้นเขาซ้ายขึ้นวัด แต่ผมมาขึ้นเขาทะลุครับ ทางขวา เพิ่งเดินไปถึง1 นาทีดิ1 นาทีที่ หอบเลย ไหวไหมเนี่ยข้างหลังไหวไหม เนี่ยถ้าเราอยากรู้ว่าอยู่ขั้นที่เท่าไหร่นะครับ ข้างทางจะมีบอกครับว่า ขั้นที่เท่าไหร่ ตอนนี้เราอยู่ที่607ขั้นครับผม นี่ที่เราข้างทางจะมีบอกเป็นระยะระยะนะครับ ตอนนี้เราก็เดินมาประมาณ850กว่าขั้นแล้วครับ เลยประมาณ300กว่าขั้น200กว่าขั้น ก็ถึงยอดเขาแล้ว ผมบอกแล้วครับว่าการมาครั้งนี้ สุดครับแต่ถ้านอนอยู่บ้านน่าจะสุดกว่า ไม่เป็นไรครับออกมา ทำอะไรให้ตัวเองบ้าง ชื่นชมธรรมชาติครับแต่ธรรมชาติจะชื่นชมเราหรือเปล่า อีกเรื่องหนึ่งครับ นี่เรากำลังปีนครับปีนเขา
จับมือก่อนนะ เอาเท้าขวาเหยียบไปนี้ทีนึงที่ร่องแล้วมือซ้ายจับรากไม้นี่แล้วเหวี่ยงขึ้นนี้ แล้วก็ขึ้นทางซ้ายของเชือกเธอเดี๋ยว จังหวะนี้เราไปเหยียบขึ้นตามร่องเลย แตะตามร่องเลยเหวี่ยงขึ้นมาทางขวามือจะมีที่ยืนทางขวาเรา จับเหวี่ยงค่อยๆเหวี่ยงเหวี่ยงเหวี่ยงแบบนี้
ขึ้นเลย
ขึ้นไปเลยครับปีนได้มือเปล่า แล้วแต่เดี๋ยวเอาขาขวาเหยียบที่รากไม้แล้วก็ขึ้นทางซ้ายที่ว่าตรงกระเป๋าเธอ จะมีเหลี่ยมร่องที่ตรงกระเป๋าเลี้ยวขาซ้ายเหยียบ ถึงไหมแล้วจับซ้ายสุดเลย ครับผม พูดไปด้วยก็ได้
ขับรถมาเลยเหรอ พี่อยู่แล้วเป็นคนเดินผ่านจ้ะ มาแล้ว โอเคครับ นี่เราก็ ไต่เชือกไปสุดนะครับ ไต่เชือกเลยไม่รู้กี่เมตร กี่เมตรครับพี่
ประมาณ20 เมตรครับ
เมตรครับ ดูครับ พี่ครับของเราครับ จริงมาก
ถึงไหม
หมดเลยแล้วนี่
เหนื่อยแล้ว
โอ้
โอเคนะ
โอ้ ดีแล้วนั่งรถไฟมา2 ชั่วโมง โอ้
ทำได้แล้วพูดด้วย
ผมชนะแล้วครับ ตอนนี้ผมเหนื่อยมากครับ ชาติไทย เฮ้ยเอา